คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนําโชคพารวยสวัสดี FC พี่น้องทุกท่านครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับในงวดวันจันทร์ที่ 22 พฤศจิกายนนะครับพ.ศ. 2564 นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบนะครับแอดมินก็ฝากด้วยนะครับฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้แอดมินด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับหาตัวเลขเด็ดๆนะครับ FC พี่น้องรับชมนะครับ ครับผมสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผมงวดที่แล้วนะครับ งวดวันที่19นะครับวันที่19เป็น วันศุกร์นะครับตรงกับวันศุกร์นะครับแนวทางก็เข้าตามตารางกันเลยนะครับ81เลยนะครับเข้าตัวเลขในตารางนะครับ เลขที่ออกนะครับผมในงวดวันที่19นะครับ2 3 3 5 1 8นะครับเข้าชุดรองนะครับ1881นะครับงวดก่อนให้2 5 1นะครับตัวเด่นนะครับ2สำหรับสายวิ่งสายลูดนะครับผมจะเข้า2 3นะครับ ฝั่งลาวนะครับจะเอา2 3เป็นเกณฑ์ล่างนะครับผมสำหรับ3 3บางที่นะครับบางเว็บก็จะเอาเป็นเกณฑ์ล่างนะครับ สำหรับ3 5นะครับบางเว็บ4ตัวก็จะเอาเป็นเกณฑ์ล่างนะครับ3 5สำหรับ581ทางรัฐบาลลาวก็จะเอาเป็นเกณฑ์บนนะครับไม่ว่าจะ ทางไทยก็จะเอาเป็นเกณฑ์บนเหมือนกันนะครับ81มาผิดแต่ตัว32 23หรือว่า353นะครับทางฝั่งไทยก็จะเอาเป็น35นะ33ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเลขแนวทาง ชุด2ตัวล่างนะครับ ไม่เหมือนกันนะแต่ละที่นะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับก็เดินทางมาถึงงวดที่1งวดที่2งวด3งวด4งวด5งวด6งวด7งวด8งวด9นะครับผมทางทีมงานทางช่องของเราก็ให้เข้า8งวดนะครับผมไม่หลุดนะครับหลุดวันที่3นะครับวันที่3นะพฤศจิกาเลขที่ออก6 7 9 6 5 9นะครับหลุดงวดวันที่3นะครับก็ถือว่าให้เข้า8งวดนะครับก็ถือว่าไม่ธรรมดาก็ถือว่าใช้ได้นะครับกับสูตรนี้นะครับสูตรที่แอดมินได้มานะครับก็ถือว่าเข้าดีนะครับสูตรจับสูตรเจาะนะครับผมก็จับคู่ได้ แจ่มเลยนะครับ ครับผมก็โอเคนะครับสำหรับเดือนพฤศจิกายนนะครับผมเดือนนี้นะครับจะเป็นเดือนแรกเลยนะครับที่หวยลาวพัฒนานะครับจะออกเต็มสูบนะครับคือออกประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง3ครั้งเต็มๆเลยนะก็จะออกวันจันทร์นะครับวันพุธแล้วก็วันศุกร์นะครับจะออก3ครั้งนะครับผมปกตินะครับจะออกอยู่ประมาณ2ครั้งนะครับ ก็คือวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสนะครับแนวทางหวยลาวพัฒนาจะออก2ครั้งนะครับ เดือนตุลานะครับก็ได้มีการปรับเปลี่ยนตั้งแต่ครึ่งเดือนนะครับครึ่งเดือนนะครับ ก็ผสมกันนะครับก็ออกแต่วันที่20นะครับแจ้งประกาศมาวันที่20นะครับจากวันที่20เป็นต้นไปนะครับก็จะมีการปรับเปลี่ยน นะครับก็ผสมกันในเดือนตุลานะครับ สำหรับเดือนนี้เต็มสูบเลยนะครับมาดูว่าเดือนหนึ่งจะออกกี่ครั้งนะครับก็เดินทางมาถึง9ครั้งแล้วนะครับผมครั้งที่10ก็มาดูนะครับว่าแอดมินจะคำนวณสูตรเข้าหรือเปล่าตามลุ้นตามเชียร์กันนะครับ โอเคนะครับแอดมินก็จะทำไปตามสูตรตามตารางเหมือนเดิมนะครับกับสูตรของมังกรทองนะครับ สูตรนี้แอดมินก็ได้มาตั้งแต่อายุ18ปีนะครับตอนนี้ก็จะ40แล้วนะครับก็เพิ่งได้มีโอกาสนะครับเอามานำเสนอนะครับเอามาออกอากาศนะครับให้ FC พี่น้องได้รับชมนะครับกับสูตรแม่นๆนะครับผมก็ได้สืบทอดกันมาต่องวดนะครับผมต่อรุ่นนะครับก็แม่นนะครับสูตรนี้ก็เพิ่งได้มีโอกาสว่านำเสนอนะครับ ก็เข้าทั้งไทยนะครับผมไทยก็เข้าดีนะแอดมินย้อนมาตั้งแต่วันนี้เข้าหมดเลยนะจะมาย้อนดูสั้นๆให้พอสรุปสั้นๆคือวันที่1นะครับ1ตุลา1พฤศจิกาเนาะ1พฤศจิกา95ล่างนะครับผม16พฤศจิกานะครับผม75ล่างเข้าเลยนะครับผมเข้าตามสูตรเลยนะสูตรตารางแอดมินก็จะมีสูตรจับคู่อีกตัวหนึ่งแล้วก็สามารถเอาไปจับคู่เองก็ได้นะครับผมถ้าชื่นชอบในตารางนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่ชื่นชอบจับคู่ก็เอาไปจับคู่ได้นะครับ สำหรับนะครับวันศุกร์เมื่อกี้เข้านะครับผม1881นะครับเดี๋ยว FC พี่น้องก็ได้คอมเมนต์เข้ามาว่าทำไมให้ทำให้มันเลอะจังนะครับผมก็เสนอบ่อยชุดจริงอยู่ในตู้นะครับผมเอาออกมาไม่ได้กลัวมันเลอะนะครับผมก็ใช้ชุดสำรองนะครับก็ถือว่าเข้านะครับวันจันทร์ก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับ ตามสูตรตามตารางเหมือนเดิมจับคู่นะครับผมก็มาลุ้นกันตัวเลขกำลังวันจันทร์มาตัวไหนนะครับแอดมินก็คัดลงตารางเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็มาดูเลขชุดในตารางก็มีเลข7เลข5เลข9เลข4เลข8เลข2นะครับก็จะมี6คู่6คู่ก็จะเจาะเม็ดเดียวเน้นๆนะครับผมคัดออกมาตามสูตรได้แล้วนะครับผมก็มาชมกันเลยนะครับ เลขเม็ดเดียวงวดนี้จับอยู่ที่5นะครับผม จับอยู่ที่5นะครับผม5เม็ดเดียวสำหรับเม็ดเดียวเลยนะครับเลขในรางมี6ตัวนะครับก็จะจับมาลองให้2คู่สำหรับพี่น้องชื่นชอบเม็ดเดียวก็วิ่ง5นะครับ5นะครับสำหรับคนงบปานกลางนะครับผมก็จะเจาะให้3คู่คนงบน้อยก็จะให้2คู่นะครับ5เด่นๆนะครับก็จะมี5005 2552ไปกับ6556นะครับตัวเด่นก็0550นะครับ6556นะครับสำหรับ25ก็ต้องรองนะครับรองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางเม็ดเดียวนะครับก็เจาะแค่3คู่นะครับ ครับผมสำหรับเลขทาง6ตัวแอดมินก็จะให้ลองนะครับบางทีก็เข้าชุดรองนะครับสำหรับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบ5นะครับบางทีก็เข้าชุดรองแอดมินก็จะลองให้8นะครับ8ก็เจาะเด่นๆเลยนะครับเจาะเน้นๆก็คือ8 8 2 8 5 8แล้วก็81นะครับประกบคู่ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับตัวเลขนั้นก็เป็น5885นะครับผม8558ครับ8228 81ก็ต้องลองนะครับผมลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ สำหรับตัวสุดท้ายนะครับผมที่จับคู่มานะครับบางครั้งก็จะเข้าทั้ง3ตัวเลยนะครับบางครั้งก็จะเข้า2ตัวคือ8กับ5อย่างเงี้ยงวดที่แล้วเข้า5กับ2นะครับโอ้เข้า1กับ2 1กับ2งวดที่แล้วงวดนี้ก็มาดูว่าจะเข้าไหมนะครับผมบางทีก็เข้าทั้ง3ตัวเลยนะครับบางทีก็เข้า2บางทีก็เข้า1นะครับก็เลขไม่กี่คู่เองนะครับก็จับดูนะครับ สำหรับ2ตัวก็จะเจาะ0220นะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับผม0220นะครับ2442สำหรับ21ก็ต้องลองนะครับลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับถ้าชื่นชอบนะครับถ้า FC พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดมินวงกลมไว้ให้นะครับก็สามารถเลือกในตารางได้เลยนะครับเป็นสูตรคัดพิเศษนะครับคัดมาอย่างดีสามารถจับคู่จับวินได้นะครับงวดก่อนนั้นก็เข้าโต๊ดนะครับ ก็มาดูสำหรับชุด3ตัวเด่นๆนะครับก็ประกบคู่ออกมาแล้ว3คู่นะเจาะมาแล้ว3คู่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็จะมี4 5 6 2 5 8 5 0 5ประกบคู่จับคู่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมีอยู่3คู่ สำหรับชุด4ตัวตรงนะครับก็จะมี2 4 5 6 0 2 5 8 6 5 0 5นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางชุด3ตัวนะครับ สำหรับแนวทางชุดเบิ้ลนะครับก็จะกันไว้ให้3คู่ก็จะมี55 88 22นะครับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่22นะครับพฤศจิกายนนะครับพ.ศ. 2564นะครับ ครับผมสำหรับ FC พี่น้องที่ชื่นชอบแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับวิ่งลูดนะครับในงวดวันจันทร์ที่22พฤศจิกายนถ้าชื่นชอบนะครับก่อนจะออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามแอดมินด้วยนะครับสำหรับ FC พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าชอบแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเจาะเม็ดเดียวเน้นๆนะครับผมเราก็ให้เข้ามาแล้วนะครับผม8งวดซ้อนแล้วนะครับผมทั้งหมดมี9ครั้งนะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนนะครับในคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับ FC พี่น้องนะครับอยากได้สูตรวิ่งบนอยากได้สูตรวิ่งล่างนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาหรืออยากได้หวยรัฐบาลไทยก็คอมเมนต์เข้ามานะครับแอดมินก็จะค้นหาสูตรเด็ดๆ FC พี่น้องรับชมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอให้เข้า3ตัวตรงเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ